หากทุกชีวิตผ่านการหล่อเลี้ยงและพัฒนาในทางที่ถูกต้อง ก็จะเติบโตอย่างเข้มแข็ง พร้อมก้าวผ่านอุปสรรคนานาได้ วันจันทร์ที่ 11 กันยายน 2560 กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเหนือคลองหมู่ที่ 5 ตำบลบางกุ้ง อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ได้ก่อกำเนิดขึ้นจากทุนตั้งต้นแห่งความดีงามจำนวน 8,000 บาท ตลอดระยะเวลากว่า 4 ปี กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเหนือคลอง ปฏิบัติงานตามหลักการ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา โดยยึดหลักคนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนา เพื่อร่วมกันพัฒนาตนเองให้ยืนหยัด ต่อสู้กับภัยยาเสพติดและภัยร้ายนานาประการได้อย่างยั่งยืน ด้านคณะกรรมการ ปัจจุบันกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเหนือคลอง มีคณะกรรมการจำนวน 25 ท่าน โดยมีนายจำเนียร พิรมฤกษ์ผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการบริหารจัดการโดยใช้หลัก 1:10 คือคณะกรรมการ 1 ท่าน ดูแลครัวเรือนสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 10 ครัวเรือน โดยคอยให้คำปรึกษา ช่วยเหลือ สนับสนุน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและปัญหาอื่นๆ ในระดับครัวเรือน คณะกรรมการทุกท่านมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเองเป็นอย่างดี และมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี ด้านสมาชิก มีการรับสมัครครัวเรือนสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นประจำทุกเดือน ปัจจุบันมีครัวเรือนสมาชิกจำนวน 234 ครัวเรือน คิดเป็น100%ของครัวเรือนทั้งหมด สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน อาทิเช่น กิจกรรมออมทรัพย์ออมความดี กิจกรรมเพิ่มทุนจากทุนปัญญา กิจกรรมจิตอาสากองทุนแม่ของแผ่นดิน การสืบสานประเพณีวัฒนธรรม กิจกรรมทางพระพุทธศาสนา การแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ การออกกำลังกาย การส่งเสริมอาชีพ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การพัฒนาศักยภาพของคณะกรรมการและสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน การบูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น อบต. เทศบาล ตำรวจ ปกครอง พัฒนาชุมชน กศน. สาธารณสุข และเกษตร เป็นต้น ด้านระเบียบข้อบังคับ มีระเบียบเป็นลายลักษณ์อักษร และปิดประกาศโดยเปิดเผยณที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดิน คณะกรรมการและสมาชิกมีความเข้าใจในระเบียบและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ด้านกิจกรรมการเสริมสร้างความเข้มแข็ง มีการประชุมทุกวันที่ 10 ของเดือน และมีการบันทึกการประชุมทุกครั้ง มีศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน และมีที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดินที่คงทนถาวร และเป็นเอกเทศจากที่ทำการอื่นๆ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณการก่อสร้าง จากกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง มีพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงอยู่ในอาคารที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งมีการประดับตกแต่งอย่างสมพระเกียรติ มีกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม โดยมุ่งเน้นการพัฒนาคน การเสริมสร้างความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัว การเฝ้าระวังและติดตาม การใช้หลักสันติวิธี การทำงานเชิงรุก การช่วยเหลือและให้การสนับสนุน ของขวัญจากกองทุนจำนวน 4 ราย ซึ่งเป็นผู้ที่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แต่ปัจจุบันกลับตัวเป็นคนดี ประกอบอาชีพสุจริต มีอาชีพที่มั่นคง สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จัดกิจกรรมรณรงค์หาเงินสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในวันประชุมประจำเดือนของทุกเดือน และในวันสำคัญต่างๆ เช่น วันแม่แห่งชาติ วันพ่อแห่งชาติ วันขึ้นปีใหม่ เป็นต้น มีการแสวงหางบประมาณเพื่อจัดกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับการสนับสนุนด้วยดีเสมอมาจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน และผู้ประกอบการในพื้นที่ มีการแสดงข้อมูลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินในศูนย์เรียนรู้ และที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินผ่านทางช่องทางต่างๆ อาทิเช่น กลุ่มไลน์ กลุ่ม Facebook หอกระจายข่าว แผ่นพับ กระดานข่าว มีการมอบธงครัวเรือนปลอดภัย เพื่อให้รักษาความดีงาม ให้แก่ครัวเรือนสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน เอาชนะภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเหนือคลอง มีประชาชน กลุ่มองค์กรหน่วยงานต่างๆ เข้ามาศึกษาดูงานเป็นประจำทุกปี และมีการบันทึก การตรวจเยี่ยมลงในสมุดการตรวจเยี่ยมทุกครั้ง ด้านการเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการเก็บรักษาเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินไว้กับธนาคารธกส.สาขานาวง มียอดเงินณวันที่ 11 มีนาคม 2565 จำนวน 35,033 บาท 13 สตางค์ มีคณะกรรมการเบิกจ่ายเงินจำนวน 3 ท่าน เงื่อนไขการเบิกจ่ายเงิน 2 ใน 3 โดยมีประธานเป็นผู้ลงนามร่วมทุกครั้ง มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่ถูกต้องเป็นปัจจุบันและสามารถตรวจสอบได้ และมีการชี้แจงรายละเอียดการรับจ่ายเงินในวันประชุมประจำเดือนทุกครั้ง ด้านรางวัลที่ได้รับด้านการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเหนือคลอง เป็นกองทุนที่เข้มแข็งในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และปัญหาอื่นๆในหมู่บ้านและชุมชน มีผลงานเชิงประจักษ์และเป็นรูปธรรม ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย อาทิเช่น รางวัลหมู่บ้านชุมชนที่มีความเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดดีเด่น จากศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดตรัง รางวัลหมู่บ้านรักษาศีล5จังหวัดตรัง รางวัลชุมชนปลอดขยะ Zero Waste รางวัลการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆของสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน เช่น ฟุตบอล เปตอง วูดบอล แอโรบิก เป็นต้น คณะกรรมการและสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเหนือคลอง หมู่ที่ 5 ตำบลบางกุ้ง อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรังทุกคน สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และขอน้อมนำหลักการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินไปใช้ เพื่อสร้างชีวิตและสร้างทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่า ให้แก่แผ่นดินสืบไป
กองทุนแม่